ครับผม เจอกับพ่อใหญ่หาญวันนี้ก็สวัสดี FC นะครับ <laughs> วันนี้มาแถวอุบลนะครับ รถคันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่จากกาฬสินธุ์ครับ Mark T 120ตัวเดิมเสียงเดิมนี่แหละครับ ซื้อมาได้เดือนหนึ่งก็เลยย้ายรถมาทำงานที่อุบลเนี่ย โทรแจ้งพ่อใหญ่หาญบอกว่า มันขุดดินไม่เข้านะครับ บุ้งกี๋กับแขนไม่มีแรง แต่ตัวเดินน่ะแรงอยู่ว่างั้น สองอาการแล้วก็ เครื่องโหลดควันดำเหมือนที่เห็นนี่แหละครับ พ่อใหญ่หาญก็เข้ามาทำการตรวจสอบ เช็ค pressure เหมือนเดิมแล้วครับ ตอนนี้ก็เช็คไปแล้ว <laughs> เจอปัญหาอยู่3อย่างนะครับ ก็เลยแก้ไขเฉพาะไอ้ตัวที่แก้ไขได้ให้ทำงานไปก่อนนะครับ ที่เจอตอนแรกที่มาวัด pressure ก็หนึ่งแหละครับ แรงดัน pilot ไม่ได้ก็ตั้งขึ้นมานะครับ จุดเดิมที่เราเคยทำกันเนาะ <laughs> อันดับที่2ก็ปั๊มลูกนอก ไอ้ที่คุมบุ้งกีกับตัวยกเนี่ยนะครับ pressure ไม่ได้นะครับ ตัดไปที่ 2,000 PSI ก็เลยปรับ main เข้าไปให้ ตอนนี้ขึ้นมาที่ 4,000 นะครับ แล้วก็ลูกในอีก ลูกในก็เหมือนกันนะครับ แขน สวิงตัดไปที่ 2,000 เหมือนกัน ก็ทำการปรับ main ขึ้นมาได้ 4,000 ทั้ง2ลูกนะครับ ระบบไฮดรอลิกโอเคฮะ ต่อไปก็มาดูไอ้ตัวโหลดนะฮะ โหลดอื้ออ้าควันดำอย่างนี้ก็ จุดที่สงสัยก็เป็นเรื่องของอากาศนะครับ ถอดกรองอากาศดูก็โอเคยังเหมือนเดิมก็เลยถอดเทอร์โบดูนะฮะ เจอเข้าเต็มๆครับ เทอร์โบหลวมโคกเคลกเลยครับ โกเก๊กโกเก๊กเลยครับเทอร์โบตอนเนี้ย หลวมมากเลยครับเหลือแต่จะกิน เหลือแต่ใบพัดจะกิน หอยโข่งกันละ เห็นหน้าถึงได้โหลดจังโหลดควันดำเนี่ยอากาศไม่พอแล้วครับถ้าทรงนี้ ก็เลยทำการลด regulator ปั๊มให้นะครับ ตอนนี้ลดจนสุดแล้วนะครับเนี่ยคันนี้ regulator เบอร์ 24 ขายปั๊มออกสุดแล้วนะฮะ ยังติดโหลดอยู่ครับ ครับยังไงก็ต้องโหลดแหละครับถ้าเทอร์โบเสียอย่างเงี้ย ฟันธงชี้เป้าให้เจ้าของจัดการเปลี่ยนเทอร์โบใหม่นะครับก่อนจะเกิด ความเสียหายรุนแรงถ้าเสียหายรุนแรงก็นั่นแหละครับ ใบพัด ไปหมุนกับหอยโข่ง เศษใบพัดก็ทยอยวิ่งเข้าไปในกระบอกสูบแล้วล่ะ แต่โชคไม่ดีก็ลูกปลอกแหวนก็มีปัญหากัน คนขับกับเจ้าของก็รับรู้แล้วนะครับเพราะถอดดูด้วยกันเลย pressure ตั้งขึ้นมาเรียบร้อยครับ จัดไปที่ 4,000 ทั้งสองปั๊ม ปั๊มเล็กก็จัดขึ้นมา แต่ regulator คลายสุดแล้วนะครับเนี่ย เครื่องยังสู้ไม่ได้เลยฮะจำเป็นจริงๆครับ ต้องประคองหน้างานตัวนี้ ให้เสร็จภารกิจ ก็เดี๋ยวให้ เจ้าของ จัดการซื้อเทอร์โบมาใส่ ก็จะได้มีแรงดันของเครื่องดีขึ้นนะครับ แต่ไฮดรอลิกสู้ได้ครับ สู้ได้ สู้คอได้ครับไฮดรอลิก <laughs> ปรับขึ้นได้เรียบร้อย เบาลงได้ครับ คงต้องใช้งานกันระดับนี้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้เช็คอินกันอยู่ที่ อุบลราชธานีนะครับอำเภอเขื่องใน เดี๋ยวพ่อใหญ่หาญจะต้องไปขอนแก่นนะครับ ไปปราบซูมิโตโมอีกคันหนึ่ง <laughs> ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมา ไปถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากเร่งด่วนเลยครับเนี่ย จูนเสร็จ โอ้โห6 ล้อ 7-8 คันต้องทยอยกันวิ่งเข้ามานะครับ เอาไกลๆกันนะครับ ปิดคลิปกันตรงนี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ใครมีปัญหารถเก่าๆ ทักไลน์กันเข้ามานะครับ 0929941306 นะครับพ่อใหญ่หาญ รถรุ่นเก่าๆช่างแก่ๆปิดเบรกกันตรงนี้นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม